เอามาดูข่าวน่ารักน่ารักแล้วกันค่ะ พาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จะพาไปดูอาสาสมัครกู้ภัย ฟังดูไม่แปลกใช่ไหม แต่ว่าแปลกเพราะว่าเขาอายุแค่ 12 ปี
แล้วจะกู้ภัยยังไงได้ตัวแค่นี้
พี่ๆบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นภาระ ปรากฏว่าตอนนี้ทำงานคล่องแคล่ว เป็นที่รักของพี่ๆหน่วยกู้ภัยทุกคนแล้วค่ะ ไปดูชมหน้าน้องเลยนะคะ เป็นเด็กอายุ 12 ปี ปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยกู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมชื่นชมของเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนนะคะ ผู้สื่อข่าวไปหาเขาในวันที่ที่ได้รับทราบข่าว ปรากฏว่าที่มูลนิธิเนี่ยน้องไม่อยู่ ก็เลยต้องตามออกไป
ครับ
เพราะว่าวันที่ไปเนี่ยน้องเขาไปปฏิบัติหน้าที่ชันสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตค่ะ
ออกสนามพอดีเลยนี่ไง
ในเหตุผูกคอตายภายในซอยหลังพิพิธภัณฑ์ถนนราชดำเนินนะคะ
โอ้โห
นี่เป็นภาพที่น้องเขาปฏิบัติหน้าที่ก็คือเด็กชายจิรวุฒิไสสุวรรณหรือว่าน้องโอมอายุ 12 ปี อยู่ป.6 นะคะ เป็นโรงเรียนชูศิลป์วิทยาค่ะ ภาพเมื่อสักครู่จะเห็นว่าน้องร่วมกับทีมแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ชันสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเหมือนคนอื่นค่ะ ทั้งการพิมพ์ลายนิ้วมือศพห่อศพ น้องโอมเปิดเผยว่าที่ผ่านมาเนี่ยตนเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น พอปิดเทอมก็เลยเดินทางมาที่หน่วยกู้ภัย เพื่อขอร่วมปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น
นี่
ที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าได้รับความเดือดร้อนในช่วงแรกๆอย่างที่บอกนะคะ พี่ๆเนี่ยไม่ค่อยเต็มใจให้ตนมาร่วมงานทำงานในหน่วยกู้ภัย คือมองว่าเขายังเด็กเกินไป กลัวจะเป็นภาระ
จะทำได้ไหม
แล้วที่สำคัญเนี่ยกลัวว่าในการออกปฏิบัติหน้าที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยขึ้นได้ แต่ว่าตัวน้องเองและคุณแม่เนี่ยช่วยกันยืนยันถึงความตั้งใจที่อยากจะมาช่วยเหลือในที่สุดนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยน้องสามารถปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับพี่ๆได้เป็นอย่างดี สามารถฟังแล้วก็พูดตอบโต้ทางวิทยุสื่อสารรวมทั้งปฏิบัติตามคำสั่งได้อย่างคล่องแคล่ว จนเป็นที่ไว้วางใจของพี่ๆทุกคน พี่ๆทุกคนก็รักใคร่น้องมากๆด้วยค่ะ
Born to be นะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับได้เคยคุยกับพี่ๆเขาเหมือนกันกว่าจะฝึกกว่าจะมาเป็นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
ใช่ค่ะ จิตใจเขานะเป็นจิตอาสาจริงๆ
เอาง่ายๆแค่บอกไปเจอศพเนี่ยผมเห็นผมก็กลัวแล้ว
ค่ะ <laughs>
เด็กนี่ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บจับมือพลิกไปพลิกมานี่พิมพ์นิ้วพิมพ์อะไรนิ้วมือ
เขาเรียนรู้ด้วยนะคะ
โอ้เก่งมากๆเลยทีเดียวต้องปรบมือให้นะฮะ
เก่งจริงๆค่ะ ค่ะ